ดีนะเลยแต่เอาแต่แบบเสื้อยืดแขนสั้นมา
เช้าวันที่ 2 ในประเทศไต้หวัน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ ที่แรกเราจะไปวัดหลงซาน แล้วมาต่อกันที่เมืองอูไหล จากนั้นเรามาแหล่งช้อปปิ้งย่าน Xinyi และจบที่ 7-11 Kitty ร้านชานมชื่อดังก็เริ่มมีคนมาต่อแถวกันตั้งแต่เช้ากันเลย บรรยากาศยามเช้าย่านแหล่งช้อปปิ้งซิเหมินติง
นะ นะ
การเดินทางไปวัดหลงซาน เราเริ่มต้นจากสถานีรถไฟใต้ดิน MRT Ximen ทางออกหมายเลข 6 โดยเราจะนั่งรถไฟสายสีน้ำเงิน จากสถานี Ximen ไปลงที่สถานีวัดหลงซาน นั่งรถไฟใต้ดินเพียงแค่สถานีเดียว หรือคุณจะเดินไปก็ได้ใช้เวลาประมาณ 17 นาที เมื่อมาถึงสถานีวัดหลงซาน ให้ใช้ทางออกหมายเลข 1
คืนได้ยินเสียงกลพี่อ๋อยทะลุออกมาจากช่องเลย
ห้องข้างนอกปากโคตรดัง
เดินต่อประมาณ 2 นาทีก็จะถึงหน้าวัดหลงซาน
เสียงยังดัง
เรามาถึงเรายังไม่เดินเข้าไปที่วัดหลงซาน เรามาหาอาหารเช้าทานกันก่อน แถวบริเวณวัดหลงซาน
อะไรเนี่ย
หายใจออก
ไม่ได้เป็นห้องน้ำ
ญาติมีคนเท่า
ก็มันใกล้วัดไงก็เธอโอ้ย happy birthday หนุ่ม
อ๋อ นี่ไส้กรอก
ไอ้เนื้อเนื้อ
เนื้อ
เด็ก
พอไหมล่ะเอาหมูมาจานไหมหรือพอ
ลองดู
ขอพี่อ๋อย
ลองดูก่อนลองดูก่อน
จิ้มก่อนจิ้มก่อน ตามมาลำหมู
เหมือนคุณเชียง
มันต้องใส่พริกหน่อยนะ
คุณเชียงเว้ย
อันนี้ก็มากับลำอยู่นั่นอ่ะเนี่ย
นี่ไงมีพริกไทย
โอเค
พริกก็เยอะ ลอง
มันไอ้ที่น้ำส้มสายชูบ้านเฮาอ่ะ
อะไรนะส้มไอตัวนั้นนะ
ใส่แล้วมันจะเผ็ดขึ้นมาหน่อยไม่มีความส้มเลย
อืม
กินพริกล้วนๆ
และเราก็เดินกันเข้ามาที่วัดหลงซาน วัดหลงซานแห่งกรุงไทเป เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 300 ปี สร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 1738 ตั้งอยู่ในแถบย่านเมืองเก่าของไทเป ที่นี่เป็นหนึ่งในวัดที่คนไต้หวันเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ในทุกๆวันจะมีทั้งคนไทยและคนไต้หวัน และนักท่องเที่ยวต่างชาติแวะเข้ามามากมาย วัดหลงซานมีชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าหลายองค์ โดยมาจากศาสนาพุทธ เต๋า และขงจื๊อ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้ากวนอู รวมถึงเทพที่มีชื่อเสียงเรื่องการขอพรความรัก นั่นคือเทพเยี่ยเหลา หรือผู้เฒ่าจันทรานั่นเอง
ไปซ้ายก่อนค่ะ
การเข้าเยี่ยมชมและไหว้เทพเจ้าภายในวัดหลงซาน หลังจากเดินผ่านประตูใหญ่หน้าวัดแล้ว จะมีประตูเข้าตัววัดแยกเป็นด้านซ้ายและด้านขวา โดยเราจะต้องเดินเข้าประตูมังกร
มันมีธูปอยู่ไง
หรือประตูด้านขวามือ ยืนหันหน้าเข้าวัด และออกจากวัดทางประตูเสือ หรือประตูด้านซ้ายมือ ล่าสุดที่เราไปจะไม่มีธูปไว้สำหรับไหว้ตามจุดต่างๆภายในวัดแล้ว
เออแม่ใส่โออิชิ
เนี่ยหนุ่ม อ๋อแต่นี้เป็นดอกไม้เหรอไหนก็ไหว้ไปสิ
12อ๋อต้องไปดูแล้ว12คืออะไรอะติ๊ก นี่มันมี12คลอดลูก
ไหว้เทพเจ้าขอพรครบทุกจุดแล้ว ก่อนถึงทางออกประตูเสือ จะมีจุดจำหน่ายเครื่องรางวัดหลงซาน ใครอยากได้เครื่องรางด้านต่างๆพกติดตัวไว้ ก็สามารถซื้อได้ตรงจุดนี้ หลังจากที่ได้เครื่องรางมาแล้ว ให้นำไปทำพิธีด้วยการนำเครื่องรางไปวนรอบกระถางธูป3รอบตามเข็มนาฬิกา ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และเรากำลังเดินทางกันไปต่อที่เมืองอูไหล การเดินทางไปเมืองอูไหล เราใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สีน้ำเงิน จากสถานีวัดหลงซาน ไปลงที่สถานี Ximen หลังจากนั้นให้นั่งรถไฟจากสถานี Ximen โดยใช้รถไฟสายสีเขียว ไปลงสุดสายที่สถานีซินเดียน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 24 นาที จากนั้นให้เรามานั่งรถประจำทางสาย 849 ที่หน้าสถานีรถไฟ MRT ซินเดียน ใช้เวลาประมาณ 42 นาที เราก็มาถึงเมืองอูไหล เมืองอูไหลเป็นเมืองท่องเที่ยวตากอากาศชนบทเล็กๆ ห่างจากเมืองไทเปไปทางตอนใต้ประมาณ 20 กิโลเมตร ที่นี่ยังมีชื่อเสียงด้านแหล่งแช่น้ำแร่ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ถนนคนเดิน และยังมีน้ำตกอูไหล
เขาว่าหวาน มันเป็นน้ำเชื่อม
这样算人很多呢。
แม่กำปอง
อืม
แม่กำปอง แต่ตามขึ้นเหมือนกรุงเทพนะ หมู หมูว่าหมู
ตะแกนอ่านนะติ๊ก
เหรอโอ้ย
สะพานที่เราจะเดินข้ามไปนี้ เรียกว่าสะพานแลงแชง เป็นสะพานสีแดงที่มีการตกแต่งลวดลายจากชนพื้นเมืองอูไหล
ตรงนี้เย็นมากเลย
เดินข้ามมาจะเป็นถนนคนเดินสายเก่า จะมีของขายสองข้างทาง ส่วนใหญ่จะเป็นขนมของกิน ชากาแฟ และสินค้าจากชนเผ่าพื้นเมืองอูไหล รวมทั้งยังมีร้านอาหารนั่งทาน นี่ไงติ๊กกินอะไรหมดนะ เนี่ย อืม นะครับ
เหมือนอารมณ์เรากินเมื่อวานอะ
อือหือ ร้านนู้นก็น่ากินนะ ไม่ร้านนู้นน่ะปุ้ย ไม่มันมีอาหาร
ไม่เห็นน่ากินเลย
ไม่ หนุ่มๆ
มีนี่ด้วย มีมีที่ติ๊กเลยอ่ะ
เอาดีกว่าเดี๋ยวไปเดินไปสุดแล้วก็ได้
สตรอเบอรี่ ซื้อไข่พ่อด้วยเมื่อปวด
쟤도 고등학생
แล้วยังแปลกๆไปตีลองกิน เหมือนโรตีเลยอ่ะ
<laughs>
กินก็อิ่มเลยอ่ะ
พี่ซุปตะกี้มันเป็นซุปเยื่อไผ่
มันมีซุปเยื่อไผ่กับซุปเห็ดหอม
นี่ไงติ๊กหมี่นี่ไง มันมี ซุปไก่ อันนี้เป็น เยื่อไผ่ที่เขาห่อน่ะ แล้วอันนี้เป็นเห็ดมัชรูม อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศ tomato แล้วก็อันนี้มีข้าว
เนี่ย อันนี้
เดินจากถนนคนเดินเข้ามาก็จะเห็นสะพานแห่งนี้ เราต้องเดินข้ามสะพานแห่งนี้เพื่อไปถึงน้ำตกอูไหล
我会共你做生意。
อือหือ บริเวณด้านหน้าที่เราเห็นนี้เป็นทางเดินขึ้นไป น้ำตกอูไหล ฮะ
หมูชอบกินอย่างอ่ะปีก หมูดำหมูดำหมูดำด้วยเหรอ
อุ้ยไม่ลงมาเหรอ
หมูใสเอาหมูใสกับหมูดำค่ะ
อุ้ยจะซื้อลงขึ้นไปเหรอไม่ลงอ่ะ
ใส่กระเป๋าไปก็ได้พี่หอยเขาลดให้100 เดียวจาก160มีอยู่สองอย่างนะ ตะเกียบนี่ให้กีบหมดเนาะ100 เดียวนี่ ร้อยหนุ่มซื้อปิ๊กนี้กันนะ
อืม ได้หมูแล้วหมูไต้หวัน ได้หมูไต้หวันแล้ว การเดินทางเข้าไปที่น้ำตกอูไหลทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือเดิน ด้วยระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร หรืออีกวิธีหนึ่ง สามารถนั่งรถรางเข้าไปที่น้ำตกได้ โดยจะมีค่าบริการต่อเที่ยวเที่ยวละ 50 เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน
เราต้องซื้อตั๋วหรืออะไร
ซื้อตั๋ว นั่นแหละช่องจ่ายตั๋ว แม่เขาจะให้เรานั่งไปด้วยกันไงหกคนเพราะเรามาหกคนไง เดี๋ยวมันจะไม่พอไง อ๋อโอเค ดังหน้าสองอย่างละสองเดี๋ยวเฮ้ยเราดังหน้าสุดเลยก็ได้ ไป อ่า
ถอยรถ โอ้ นี่คืออะไรพี่อ๋อย
อ๋อน่ารักนะเนี่ย
ไปสิ
แล้วกาแฟข้างบนนี่เป็นอะไรพี่อ๋อย
ก็เนี่ยไปข้างล่างก็ได้
ข้างบน
ข้างล่างวิวได้ดีกว่า เอาเขาไปกันยังไง ทางลงไปร้านกาแฟ ซึ่งร้านกาแฟร้านนี้เราสามารถมองเห็นน้ำตกอูไหลได้อย่างสวยงาม
身体两人低消啊。
หนุ่มนั่งก่อนนะที่จองนะ เรานั่งทานกาแฟชมน้ำตกกันสักพัก เราก็เดินทางกลับ เราจะไปต่อกันย่านแหล่งช้อปปิ้ง Xinyi โดยขากลับเราใช้บริการรถแท็กซี่จากเมืองอูไหล ให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ซินเดียน และนี่คือภายในรถและคนขับของเรา คนขับน่าจะเป็นคนชนเผ่าในเมืองอูไหล การเดินทางไปแหล่งช้อปปิ้งย่าน Xinyi เรานั่งรถไฟ MRT สายสีเขียวจากสถานีซินเดียนมาลงที่สถานี Ximen แล้วนั่งรถไฟสายสีน้ำเงินไปลงที่สถานีไทเปซิตี้ฮอลล์และใช้ทางออกหมายเลข 3 ใช้เวลาเดินทางประมาณ 39 นาที
เล็กๆก็พอ เอาไว้โปะหน้า
และเราก็นั่งรถไฟสายสีน้ำเงินจากสถานีไทเปซิตี้ฮอลล์กลับมาที่ Ximen และก็มาจบวันที่ 2 ของเราที่ร้าน 7-Eleven ที่แต่งรูปแบบภายในร้านเป็นคิตตี้ทั้งร้าน ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ